ค่ะแม่ กำลังทานอยู่ค่ะ หนูก็คิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ ครูบอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ พี่ฟ้าเหรอคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็กลับมาดึกเป็นปกตินะคะ แล้วก็เข้ามาหาบ่อยอยู่ค่ะ ส่วนพี่พายก็เข้ามาบ่อยเหมือนกันค่ะ นี่เพิ่งเอาขนมมาฝากเองค่ะ พรุ่งนี้หนูยังไม่ได้ถามพี่เขาเลยอะค่ะ ไว้เดี๋ยวคุยตรงนี้เสร็จแล้วจะไปถามนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ ฝากบอกพ่อด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แกสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ไม่หรอก
เพื่อนๆเขามารวมเชียร์แกกันอะไปถ่ายรูปกันไหม
ได้
อ่าแล้วไปแต่งหน้าหน่อยไหม เดี๋ยวต้องถ่ายรูปรวมอะ
เดี๋ยวคุณครูจะว่านะ
ฉันแต่งได้นิดเดียวรองพื้นนิดเดียว คงไม่เห็น ไป ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ไม่ค่อยชอบอะ
เบื่อผู้อิจฉาเหรอ
เปล่าหรอก แค่คิดว่าเราไม่ได้เก่งขนาดที่เขาจะมาให้รางวัลเราอะ
ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะน้ำ แกเก่งจริงๆนะ
ไม่ได้เก่งอะ
น้ำ น้ำ น้ำ
ฮะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แกโอเคหรือเปล่า
โอเค
แกไปหาหมอดูไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ช่วงนี้แกเป็นบ่อยมากเลยนะไออาการที่กินอะไรเข้าไปแล้วอ้วกออกมาหมดเลยอะ แกลองบอกแม่แกหน่อยไหม
ไม่อ่ะแม่แกยุ่งมากต้องช่วยพ่อหลายอย่างเลย
เออใช่ ต้องดูแลทุกอย่างแทนเมียเก่าพ่อแกนี่นะ
ใช่ เราแค่กินอาหารไม่ลงบางมื้ออะ
แต่หลังๆแกเป็นบ่อยมากเลยอะ
ก็ใช่
บอกแม่แกหน่อยเถอะ
อืมได้ไว้เราจะบอกแม่นะ
เราเป็นของแกนะ
เรารู้แล้ว เออว่าแต่พ่อกวางเป็นไงบ้างอะ
ก็หมอบอกว่ามะเร็งไม่ลุกลามแล้วแหละ พ่อแกเป็นคนอารมณ์ดีด้วยแหละเลยหายไว
ใช่ใช่คุยกับพ่อแกแล้วสนุกมาก
พ่อแกขี้โม้อะ
เอออาทิตย์นี้ไปค้างบ้านเราไหม
อ้าวไม่ต้องไปกับแม่แล้วเหรอ
แม่เราไปต่างประเทศกับพ่ออะเดี๋ยวต้องไปดูโรงงานวัตถุดิบ
อืม ได้ได้เราไป เรากินได้ไหมอะ
อันนี้
อันนี้ของพี่โก้หรือพี่พายอะ
กินของพี่พายก่อนก็ได้
โอเค
อร่อยไหม
อะไรของพวกมันวะเนี่ย
อะไรอีกอะ
แกดูดิ น้ำ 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 แกเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรอะ
นี่ขนมเจ้าอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ แข่งเป็นไงมั่งอ่ะ
ชนะ
อืม ก็ดีแล้ว อืม
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
อ้าวสวัสดีครับ นี่ขนมเจ้าอร่อยนะซื้อมาเยอะ
ขอบคุณค่ะ
อืม แล้วนี่แม่ไม่มานอนด้วยเหรอ
แม่ไปต่างประเทศกับพ่ออะ
อ๋อเออว่ะพี่ลืมไปเลยว่าพ่อไปดูสาขาที่ต่างประเทศ อืม โอเค แล้วเดี๋ยวแข่งอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะเดือนหน้าเลย
อืม โอเคเดี๋ยวพี่มาติวให้
ค่ะ
อืมกินเยอะๆนะขนมอร่อยไปแล้วพี่ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกัน
เต็มไปหมดเลย
พวกพี่ๆแกก็ดีกันหมดทุกคนเลยนะเนี่ย ก็ ดูรักแกเหมือนน้องแท้ๆเลยอะ
ที่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ พ่อให้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่จะมาเจอกันรวมกันแค่วันเสาร์อาทิตย์กับเทศกาลอะ
อืมแล้วแม่แกยอมเหรอ
ไม่ยอมอะเถียงกันแทบตาย แม่ก็อยากให้เราไปนอนกับเขา ส่วนพ่อเราไม่ยอม
อืม เราต้องอยู่กับพ่อ แม่ก็มีแฟนใหม่แล้วอะไปอยู่อเมริกากัน ก็อยากให้เราไปอยู่ด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีลูกกับแฟนใหม่อะ
อืม
กินขนมกัน
ยังกลับไม่ขึ้นอะ
แกจะบอกครูเขาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืม
ครูเขาจะยอมเหรอ
ถ้ามีเหตุผลเขาก็น่าจะยอมแหละ
เหตุผลน่ะเหรอ
ใช่ เขาน่าจะฟัง
อืมลองดูก็ได้ น้ำไม่เข้าเรียนเหรอ
อืม
ครูเขาไม่ยอมเหรอ
อืม
แสดงว่าแกต้องมาแข่งอะดิ แล้วบอกแม่แกยังอะ
บอกแล้ว
เขาว่าไง
เขาไม่บังคับบอกให้เราทำสิ่งที่เราต้องการ แต่ครูเขาไม่ยอมอ่ะ
เหรอ งั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ดิ
ใช่แกบอกว่ามันสำคัญกับโรงเรียนมาก
นี่ นี้ถูกต้อง ลองทำข้อนี้ดู ข้อสองดู ยังไม่หายอีกเหรอ
ค่ะก็เป็นทุกคืน
ช่างเขาขึ้นมาดูหรือยัง
ขึ้นมาดูแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเขาบอกว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเสียนะคะ
ก็ดีงั้นอีกแป๊บเนี่ยประตูระเบียงห้องนอนก็เปิดแล้วดิ
ค่ะ
อืม
แม่บอกว่าอาจจะเป็นนางฟ้าหรือเทพพิทักษ์ก็ได้
อืม
น้ำก็ชินแล้วด้วยเวลากวาจะมานอนบ้านก็จะถามตลอด เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของห้องไปแล้วค่ะ
อืมก็ใช่นะ
แต่ดูเหมือนพี่พายเขาไม่ค่อยชอบเวลาได้ยินเสียงทีไรก็ออกไปจากห้องทุกทีเลย
พี่พายเขาเพิ่งทำงานกรมศิลป์น่ะ ก็อาจจะยังไม่ชินมั้ง
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไร ลองดูที่ข้อ กี่น่าจะได้ อืม แต่พี่เรียนจบแล้วอ่ะ พี่ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไปอยู่เมืองนอก
หมายความว่าไงอะ
พี่อยากจะไปทำงานเมืองนอกอะแหละ อยากไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วก็หางานทำไปเรื่อย
พ่อรู้หรือเปล่า
ๆไม่ ถ้าบอกแกคงไม่ยอมอ่ะแกคงอยากให้กลับไปทำงานที่บ้านแล้วก็พี่เถียงไม่เก่งเหมือนพี่โก้กับพี่พายด้วย
แล้วทำไมถึงอยากไปอะ
แค่รู้สึกว่า ถ้าไปอยู่ไกลๆเลยมันก็น่าจะดีกว่า อืม พรุ่งเนี้ย พี่จะรู้ผลว่าทีสิทธ์อะงานจบผ่านหรือเปล่า พี่จะรีบไปก่อนงานรับปริญญาเลย
แล้วมีใครรู้บ้าง
รู้หมดยกเว้นพ่อ
แม่ก็รู้ด้วยเหรอ
ใช่ นายาเขารู้ด้วยแล้วก็ แกให้คำแนะนำดีเลยนะในทั้งหมดอะแม่ของน้ำเนี่ยให้คำแนะนำที่ดีที่สุดเลย
ค่ะ
อืม อืม แล้วก็นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายอะที่พี่จะติวให้น้ำแหละ ที่ผ่านมาถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีกับน้ำอะพี่ขอโทษด้วย อืม ขอโทษด้วยขอโทษจริงๆ อืม
เมื่อแรงใจไม่พอ เธอจะให้เท้อเมื่อต้องฝืนไปต่อเธอจะทำอย่างไร เมื่อต้องเลือกสักทางอาจมีใครยืนขวางเธอจะทำทุกอย่างเพื่อได้เลือกมันไหม ทำชีวิตให้เป็นเหมือนดังบทเพลงเมื่อโน้ตตัวแรกบรรเลงก็พร้อมจะสื่อความหมาย เธอคือเสียงที่พร้อมจะเปล่งออกไปไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เลือกด้วยหัวใจเธอ ก่อนรุ่งสางแม้ทุกๆอย่างมืดมนแม้เธอจะยังสับสน กับอะไรที่พบเจอวันพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่เสมอที่พร้อมเป็นวันของเธอ
ทางที่เธอไม่ได้เลือกฝืนไปก็คงไม่ได้เรื่องฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้างจะดีจะพังยังได้เลือกมองกลับมาจากวันข้างหน้าต่อให้ใครๆมองว่าบ้าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่มีค่าคือการที่เธอเป็นคนเลือกสีน้ำตามันก็ได้บางเรื่องจะลืมมันไม่ง่ายบาดแผลวันหนึ่งมันจะหายจะหยุดหรือไปให้เธอเลือกให้แผลมันเตือนว่าเราแกร่งว่าเราก็ผ่านมันมาได้อยากให้โลกมองเธออย่างไรสุดท้ายคือเธอ
ก่อนรุ่งสางแม้ทุกๆอย่างมืดมนแม้เธอจะยังสับสนทุกทนกับสิ่งที่เจอ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่เสมอที่พร้อมเป็นวันของเธอ ทำชีวิตให้เป็นเหมือนดังบทเพลงเมื่อโน้ตตัวแรกบรรเลงก็พร้อมจะสื่อความหมาย เธอคือเสียงที่พร้อมจะเปล่งออกไปไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เลือกด้วยหัวใจเธอ